สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ เรื่องราวในผลแห่งการกระทำของคนเราทุกๆคน ไม่ว่าคนนั้นจะทำดีหรือว่าทำชั่ว ทุกอย่างนะคะผู้ทำนั้น จะเป็นผู้รับผลเองที่เราเรียกว่ากฎแห่งกรรม จะมีความเที่ยงตรงเสมอ ค่ะและนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังหรือน้องๆท่านใด เคยคิดที่อยากฆ่าตัวตาย หรือว่าใครก็ตามนะคะที่ได้รับฟังนิทานกฎแห่งกรรมตอนนี้อยู่ แล้วคิดอยากที่จะฆ่าตัวตาย หยุดความคิดนั้นซะ แล้วคุณลองฟังนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้ดู เผื่อบางทีนะคะ คุณผู้ฟังหรือน้องๆ ที่คิดเช่นนั้น อาจจะเปลี่ยนใจเหมือนหญิงสาวในนิทานเรื่องนี้ก็เป็นได้ ลองฟังดูนะคะ ฉันสะดุ้งสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ของตัวเอง ได้ดังขึ้นแทรกความเงียบในที่ทำงาน เสียงใครบางคน ได้เล็ดลอดมาจากโทรศัพท์อย่างแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฉันได้ถามคนในโทรศัพท์อีกครั้งถึงสิ่งที่เขากำลังจะบอก ไม่มางานศพลุงหรือไง ลุงน่ะตายแล้วรู้ไหม วันเนี้ยสวดวันสุดท้ายแล้วนะ น้องสาวของฉัน เป็นคนโทรมาบอกข่าวร้าย ฉับพลัน ฉันก็รู้สึกโหวงๆในท้อง เหมือนจะคลื่นไส้ก่อนที่จะถามน้องรัวหลายคำถาม เฮ้ยจริงดิ ไม่น่าเชื่อเลยนะ แล้วลุงน่ะเป็นอะไรตาย ทำไมถึงไม่โทรบอกพี่ตั้งแต่วันแรก แล้วป้าล่ะเป็นไงมั่งแล้วพี่น่ะจะไปทันไหมเนี่ย วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเลิกงานกี่โมง ลุงกินยาตาย ถามไปแค่นั้น แต่ว่าน้องของฉัน กลับตอบมาเพียงเท่านี้ ฉันก็เลยไม่ได้ถามอะไรต่อ นอกจากรับปากว่าจะไปร่วมงานก่อนที่จะตัดสายโทรศัพท์ เท่าที่จำความได้ ตอนที่ฉันเป็นเด็ก ก็ชอบคิดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย จินตนาการเลิศล้ำ สงสัยไปหมด แม้กระทั่งว่า เราเป็นใคร เกิดมาทำไม แต่ความมากมายเหล่านั้น มันไม่เคยออกมาเป็นคำพูด ฉันเป็นเด็กที่ดูเงียบๆชอบคิดจินตนาการไปเรื่อยเปื่อย สมมติฐานเหตุการณ์ต่างๆมากมายกับตัวเอง สารพัดที่เด็กคนหนึ่งจะเกิดความสงสัยในความเป็นมนุษย์ กระทั่งวันหนึ่ง ฉันได้จินตนาการถึงความตาย บ้านของฉัน อยู่ริมคลองเล็กๆสายหนึ่ง ในเขตชานเมืองกรุงเทพ เหตุการณ์ที่น่าหวั่นไหวที่สุดสำหรับพ่อแม่ที่มีบ้านอยู่ริมคลองนั้น ก็คือกลัวลูกจะพลัดตกลงไปในน้ำ ในตอนนั้นฉันยังว่ายน้ำไม่เป็น แต่ก็ชอบเล่นน้ำเป็นชีวิตจิตใจ หาวิธีการต่างๆในการเล่น เช่นกอดลูกมะพร้าวลอยน้ำ ใช้แผ่นโฟมหรือว่าแกลลอนน้ำมัน มาเป็นอุปกรณ์ในการลอยตัว วันหนึ่ง ฉันได้นั่งเล่นที่สะพานริมคลอง แล้วก็นึกขึ้นมาเล่นๆว่า หากเรากระโดดลงไปในน้ำ โดยยังว่ายน้ำไม่เป็นแบบนี้ จะเป็นยังไงนะ จะจมน้ำตายไหม แล้วถ้าจมน้ำตายเป็นยังไง มันคงไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานมากนัก ฉันนั่งมองน้ำอยู่เนิ่นนาน เหมือนว่าตัวเองดิ่งลงไปสู่ผืนน้ำนั้นแล้ว ฉับพลัน ฉันก็ตื่นจากภวังค์ เหมือนได้ยินเสียงแม่เรียก ในช่วงอายุราว10 ขวบ ฉันเริ่มว่ายน้ำเป็นแล้ว แล้วก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนานทุกวัน โดยที่พ่อแม่ไม่ต้องห่วงเท่าเดิม แต่น้องๆของฉันว่ายน้ำยังไม่เป็น ฉันจึงมีหน้าที่ต้องดูแลความปลอดภัยของน้องๆด้วย ในวันหนึ่ง ขณะที่เราเล่นน้ำในคลองกันตามปกติ โดยที่มีเครื่องทุ่นแรงก็คือแกลลอนน้ำมันคนละใบ แม้จะว่ายน้ำเป็นแล้ว แต่มันก็ช่วยทุ่นแรงให้ลอยน้ำอยู่ได้โดยไม่เหนื่อยนัก ฉันได้เล่นน้ำกับน้องอีก2 คน คนหนึ่งคือน้องสาวของฉันเอง อีกคนหนึ่งคือเจ้าจุก เด็กชายวัย7 ขวบ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพวกเรา เราได้เล่นน้ำอยู่ด้วยกัน น้องสาวของฉันขึ้นจากน้ำไปก่อนแล้ว แต่ว่าเจ้าจุก ยังเล่นอยู่กับฉัน แม้ว่าเจ้าจุกว่ายน้ำยังไม่เป็น แต่ก็เป็นเด็กชายที่แสนซน ชอบเล่นอะไรพิเรนเสมอ ฉันได้ชวนให้เจ้าจุกขึ้นจากน้ำได้แล้ว แต่มันกลับไม่ยอมขึ้นมา บอกว่าจะเล่นต่ออีกแป๊บหนึ่ง ในขณะที่ฉันกำลังว่ายน้ำเข้าหาสะพานท่าน้ำ เพราะว่าเล่นจนเหนื่อยมากแล้ว จู่ๆ เจ้าจุกก็โผล่เข้ามากอดฉันจากทางด้านหลัง แกลลอนน้ำมันของเจ้าจุกคงจะหลุดจากมือ ด้วยความเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น มันก็เลยแหกปากร้องลั่น ทำเอาฉันเองตกใจ แล้วก็พยายามที่จะบอกกับมันว่า เฮ้ย อย่าร้อง อย่าตกใจ เดี๋ยวพี่จะพาว่ายเข้าฝั่งเอง ฉันได้พูดอย่างอาถรรพ์ ทั้งที่ตัวเองก็ยังว่ายน้ำไม่แข็งนัก แล้วฉันก็พยายามว่ายเข้าฝั่ง โดยมีเด็กชายวัย7 ขวบขี่คออยู่ แต่ไม่รู้ว่าทำไม ยิ่งพยายามว่ายเข้าฝั่งเท่าไหร่ เราก็ยิ่งห่างจากฝั่งมากทุกที ฉันพยายามจะบอกน้องว่า อย่ารัดคอมากเกินไป แต่มันก็ไม่เป็นผล เจ้าจุกจอมแสบ มันรัดคอฉันจนแน่นแทบหายใจไม่ออก และแล้ว แกลลอนน้ำมันที่ฉันใช้ลอยตัว มันก็หลุดมือไป แต่ความพยายามที่จะว่ายเข้าฝั่งมันยังไม่หมด เพราะว่าคิดย่ามใจว่าตัวเองว่ายน้ำเป็นแล้วนี่นา หารู้ไม่ ยิ่งพากันตะเกียกตะกาย ยิ่งไกลจากฝั่งมาถึงกลางคลองแล้ว ฉันในขณะนั้นจมอยู่ใต้น้ำ ส่วนไอ้จุกก็แหกปากร้องลั่นอยู่เหนือน้ำ แล้วมันก็รัดคอฉันอยู่ ฉันได้พยายามจะทะลึ่งขึ้นเหนือน้ำบ้าง แต่มันก็ไม่สำเร็จเลย มือของฉันเริ่มเปลี่ยนจากการว่ายน้ำ เป็นการพยายามแกะมือเจ้าจุกออกจากคอ แต่มันไม่สำเร็จเลยสักอย่าง ฉันเริ่มสำลักน้ำแล้ว และกลั้นหายใจ เริ่มที่จะไม่ไหวแล้ว ใครใครก็ได้ ช่วยมาเอามันออกไปจากคอฉันที ไอ้น้องบ้า ฉันได้นึกด่ามันอยู่ในใจ ฉันจมอยู่ใต้น้ำนานหลายนาที แต่ก็ยังรู้สึกตัว นอกจากจะพยายามดิ้นรนแล้ว อีกใจหนึ่ง ก็คิดไปว่า นี่เราจะต้องตายแน่แล้วหรือนี่ พ่อกับแม่ก็ไม่อยู่ จะมีใครมาเห็นเราบ้างไหม ฉันกำลังจะตาย กำลังจะจมน้ำตาย ฉันหายใจไม่ออกแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูยังไม่อยากตาย หนูหายใจไม่ออกแล้ว ฉันได้แต่นึกเช่นนั้นอยู่ในใจ และก็ไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปนานเท่าไหร่ แต่แค่นาทีเดียว มันก็นานมากสำหรับคนที่ถูกกดอยู่ใต้น้ำ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งหมดแรง หูแว่วๆ ได้ยินแต่เสียงร้องของเจ้าจุก มันโวยวายร้องไห้ ใช่สิ มันแค่โผล่โผล่ระหว่างน้ำกับอากาศ แต่ฉันอยู่ใต้น้ำโผล่ไม่ขึ้นเลย แถมมันยังมารัดคอจนแน่นอีก ยังไงก็จะต้องตายก่อนมันแน่ๆทันใดนั้นฉันได้ยินเสียงสวรรค์มาจากบนบก เฮ้ยไอ้ปุ้มกับไอ้จุกจมน้ำแล้วก็ได้ยินเสียงกระโจนลงน้ำของใครบางคน ได้ยินเท่านั้น ฉันก็ราวกับหมดสติไป รู้สึกตัวอีกทีก็อยู่บนสะพานแล้ว แต่ว่าไอ้จุกมันยังแหกปากร้อง แล้วก็ไม่ยอมปล่อยมือออกจากคอฉันอีกแน่ ต้องค่อยๆแกะมือมันถึงจะยอม ผู้มีพระคุณของฉันในวันนั้น ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล คือปู่ผู้เลี้ยงดูฉันมานั่นเอง เวลาพ่อกับแม่ไปทำงาน ก็จะได้ปู่นี่แหละ ที่เลี้ยงฉันมา แต่พอดีวันนั้นปู่ไปตัดฟืน แล้วก็ฝากเด็กๆไว้กับอาสะใภ้ผู้ว่ายน้ำไม่เป็น แกเป็นคนมาเห็นก่อน แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี เดชะบุญที่ปู่กลับมาจากตัดฟืนพอดี อาสะใภ้แกเล่าให้ฟังว่า ปู่ได้โยนฟืนที่แบกมาทิ้งลงพื้น แล้วก็โดดลงน้ำทันทีไม่มีการรีรอ และตั้งแต่วันนั้น จินตนาการเกี่ยวกับความตายของฉัน มันก็ได้จบสิ้นลง อาจเพราะไม่อยากนึกถึงมันอีก หรือว่าฉันคงหาคำตอบได้แล้วละสิ ฉันไม่เคยเจอประสบการณ์เสี่ยงตายหรือว่าอะไรที่น่าหวาดเสียวกับชีวิตอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้น นอกจากจะเจ็บป่วยไข้เล็กน้อย แต่ก็ไม่เคยเจออุบัติเหตุใดๆที่ทำให้ใกล้ชิดกับความตาย จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันในวัยมัธยมปลาย กำลังนั่งอ่านหนังสือทำการบ้านอยู่ที่หน้าหิ้งพระในบ้านของตัวเอง เวลานั้นราว1 ทุ่ม แม่ก็นั่งร้อยพวงมาลัยอยู่ใกล้ๆพ่อได้นั่งทำอะไรสักอย่างอยู่หน้าบ้าน ทุกคนในบ้านอยู่กันครบ จู่ๆมันก็มีเสียงแหวกอากาศดังเฟี้ยว เฉียดลำคอของฉันไปกระแทกกับผนังด้านหลัง ที่เป็นกระเบื้องเสียงดังปัก แล้ววัตถุนั้นก็ยังย้อนกลับมาที่กลางหลังของฉันอีกครั้ง เหตุการณ์ทั้งหมดมันได้เกิดขึ้นในเวลาเพียงเสี้ยวนาทีเท่านั้น โอ๊ย ฉันแหกปากร้องดังลั่น โดนอะไร ทุกคนในบ้านถามเกือบพร้อมกัน ไม่รู้แม่ สงสัยใครมายิงหนังสติ๊ก หรือไม่ก็ปืนอัดลมน่ะ ได้ยินเสียงกระทบที่กำแพงเมื่อกี้ไหมล่ะ มันย้อนกลับมาโดนหนูอีก เจ็บจริงๆเลยแม่ โอ้โห มันเป็นรอยไหม้เลยนะแม่ น้องสาวได้เดินมาดูต้นคอด้านหลังของฉันแล้วก็บอกกับแม่ พ่อไม่พูดพล่าม รีบเดินเข้ามามองหาวัตถุต้นเหตุทันที ครู่หนึ่ง ฉันก็ได้ยินเสียงพ่ออุทาน เฮ้ยมาดูอะไรกันนี่ ประโยคนี้ของพ่อ ทำให้ฉันใจเสียอย่างจัง ลูกปืน ทุกคนร้องแทบพร้อมกันอีกครั้ง ตายแล้วแล้วมันเข้ามาได้ยังไงเนี่ย แม่อุทานเสียงหลง ใช่แล้ว สิ่งที่ทุกคนเห็นในวันนั้น มันเป็นลูกปืนขนาด.22แล้วมันเป็นลูกปืนอะไร มีความรุนแรงและอันตรายแค่ไหน ฉันไม่รู้และไม่สน แต่ฉันรู้ว่า ถ้าวันนั้น มันไม่วิ่งเฉียดคอฉัน มันจะต้องทะลุคอแน่ๆเพราะว่าแค่แรงสะท้อนกลับจากกำแพง มันก็ยังทำให้เกิดรอยไหม้ขนาดนั้น ไม่รู้ว่าคือโชคดีหรือว่าโชคร้ายกันแน่ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกปืนเจ้ากรรมนั้นเกิดพุ่งตรงมาที่ฉันจริงๆ จะไปเอาผิดกับใครได้เล่า มิต้องตายฟรีกันหรอกหรือนี่ พูดแล้ว ก็น่าขำ นั่งกันอยู่เต็มบ้าน ทำไมถึงมาโดนฉัน ที่ได้นั่งอยู่ท้ายสุดของตัวบ้านเลยด้วยซ้ำ มันทะลุผ่านกำแพงหลังคาหน้าต่างและผู้คนอื่นๆมาได้ยังไง อยู่ในที่โล่งแจ้งหรือก็เปล่า ใครกันเล่าเล่นตลกร้ายกับฉันแบบนี้2 ครั้งแล้ว กับเหตุการณ์ที่น่าเสียวไส้ในชีวิต หลายคนได้มองว่า ฉันโชคดีที่ไม่เป็นอะไร แต่อีกหลายคนก็บอกว่าโชคร้าย ดวงซวยที่เจอเหตุการณ์แบบนั้น ต้องไปทำบุญสะเดาะเคราะห์กันยกใหญ่ แต่สำหรับฉันแล้ว ฉันรู้สึกเพียงอย่างเดียวว่า ชีวิต มันช่างมีค่านัก อย่าได้ไปล้อเล่นกับความตายเป็นอันขาด มันจะมาถึงเราวันไหนเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้น ทุกคนมีสิทธิ์ตายเท่าเทียมกัน และเมื่อโอกาสรอดจากความตายมาได้ครั้งหนึ่ง นั่นก็คือบททดสอบว่า เราจะเห็นคุณค่าของความเป็นคนมากน้อยแค่ไหน หนึ่งชีวิตมันก็ไม่ได้มีเวลามากมายอะไรนัก อยากทำอะไรก็รีบทำซะ ที่สำคัญอย่าลืมทำความดีกันให้มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว กับผู้มีพระคุณของเรา เมื่อเวลาได้ผ่านพ้นไป ความตาย ก็ได้มาล้อเล่นกับฉันอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้ มันเป็นความตายที่เกิดจากทุกข์ในใจของฉันเอง ฉันอกหัก เป็นครั้งแรกในชีวิต ฉันไม่เคยคิดมาก่อน ว่ามันจะหนักหนา ข้าวปลากินไม่ได้ ไร้เรี่ยวแรง ฉันไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น จนวันหนึ่ง ในขณะที่ฉันอยู่ในหอพักคนเดียว จะฟังเพลง เพลงก็เศร้าไปหมด จู่ๆฉันก็เหลือบไปเห็นมีดปอกผลไม้วางอยู่ ในใจก็นึกว่า เขาจะเสียใจบ้างไหมนะ หากฉันจะต้องตาย ฉันไม่คิดเปล่า ฉันหยิบมีดปอกผลไม้นั้นขึ้นมา ได้เพ่งพินิจถึงความคมกริบของมัน กับร่างกายของฉัน ส่วนใดของมนุษย์กันเล่า ที่จะสามารถปลิดชีพได้ จากการแทงเพียงครั้งเดียว ฉันนั่งร้องไห้อยู่หน้ามีดอันนั้นอยู่นาน แล้วจู่ๆเพื่อนร่วมห้องของฉัน ก็ผลักประตูเข้ามา ทำอะไรนะเจ๊ เพื่อนรุ่นน้องรีบถามเมื่อเห็นฉันถือเจ้ามีดนั้นอยู่ ก็จะปอกแอปเปิลกินไงล่ะถามได้ ฉันตอบ พลางได้เอามืออีกข้างปาดน้ำตา จริงนะเจ๊เนี่ยคิดว่าจะฆ่าตัวตายซะอีกตกใจหมดเลย เพื่อนถามย้ำด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก เพราะเขารู้ว่าฉันกำลังอกหักแล้วก็เป็นทุกข์ใจมาก จะบ้าหรือไง เรื่องแค่เนี้ยใครจะไปฆ่าตัวตาย ฉันน่ะไม่คิดสั้นๆหรอกนะ ตอนนั้น ฉันรู้สึกเหมือนกำลังด่าตัวเอง ก็ดีแล้วเจ๊คนอื่นที่รักเราน่ะมันยังมีอีกมากนะ เจ๊จะไปสนใจอะไร กับคนที่มันไม่รักเราแค่คนเดียวเท่านั้นน่ะ นั่น มันเป็นคำปลอบใจ ที่ฉันจดจำมันได้ขึ้นใจเลยทีเดียว เมื่อผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ มันทำให้ฉันได้หวนคิดถึงเหตุการณ์ในวัยเด็กอีกครั้ง ฉันได้มีโอกาสเฉียดความรู้สึกเป็นกับตายมาแล้ว และก็รอดมาได้ แต่ทำไมจึงมีความคิดอยากตายขึ้นมาได้อีก ยิ่งฉันได้มาศึกษาเรื่องกรรมของการฆ่าตัวตาย ก็ยิ่งรู้สึกผิด รู้สึกว่า ตัวเองทำไมโง่นัก ที่จะทำลายชีวิตตัวเอง เพียงเพราะเรื่องนี้เท่านั้น หากทำแบบนั้นลงไป ฉันก็คงสร้างกรรมให้กับตัวเองไม่น้อย หนำซ้ำ พ่อแม่ของฉันจะต้องเสียใจ แต่ในห้วงเวลาที่จมอยู่ในความทุกข์มันเป็นเรื่องจริง อย่างที่ใครหลายคนกล่าว คนอยากตายเขามักจะมีเหตุให้ได้ตายสมใจ เหมือนกับมีอะไรคอยส่งเสริมให้ตายง่ายขึ้นอย่างนั้นแหละ มันเหมือนกับว่า เราจะคิดอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากความตาย ทั้งที่ความจริงแล้ว มันก็แค่เรื่องนิดเดียว ชีวิตมันมีอะไรอีกมากมายที่เราจะต้องอยู่ต่อและต้องทำต่อไป พ่อแม่อุตส่าห์ให้กำเนิด แล้วก็เลี้ยงดูเฝ้าทนุถนอมจนโต กว่าจะโตมาได้ ยังไม่ได้ทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ แล้วก็ยังไม่ได้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมบ้างเลย จะมาหนีตายได้ยังไง คราวนี้ ฉันได้รับทราบข่าวการตายของลุง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ที่คนอายุป่านนี้ ยังคิดฆ่าตัวตายอีกแต่มันก็เป็นไปแล้ว ฉันเข้าไปกราบศพลุง และขอให้ท่านไปสู่สุคติ ฉันเข้าใจว่าในห้วงเวลาแห่งความทุกข์นั้น ลุงคงเศร้ามาก และคิดว่าตัวเองไม่มีใคร จึงได้ตัดสินใจทำแบบนั้น แต่สิ่งหนึ่ง ที่ลุงคงไม่รู้ ก็คือผลกรรมของการฆ่าตัวตาย มันร้ายแรงนัก นับจากวันที่ลุงตาย ไม่มีคืนไหน ที่ญาติพี่น้องอยู่เป็นสุขเลย ลูกเมียของแก เห็นแกเดินหาของอยู่รอบบ้าน เดินไปเดินมา บางทีก็มีกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งมาด้วย นั่นเป็นพฤติกรรมของแกก่อนตาย คือแกเดินหายาฆ่าแมลง ที่แกเอามาเก็บไว้ คือแกเดินหายาฆ่าแมลงที่แกเอามาเก็บไว้ เพื่อเตรียมฆ่าตัวตาย แล้วแกก็กินมันเข้าไป ในช่วงแรกที่แกตาย ทุกคนสัมผัสได้ ว่าแกวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่แถวบ้าน สุดท้าย ลูกเมียก็ทนอยู่ที่บ้านนั้นไม่ไหว ต้องขายบ้านและย้ายไปอยู่ที่อื่น ดวงวิญญาณของลุงคงไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่เป็นสุขได้ แกจึงต้องวนเวียนชดใช้กรรมของการปลิดชีวิตตัวเองอยู่อย่างนั้น แกทำให้พ่อแม่เสียใจ ลูกเมียลำบาก และตัวเองก็ต้องลำบากด้วย นั่นเป็นบาปกรรมที่สุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่หนีการใช้กรรม ถึงแม้ว่าตายไป ก็จะต้องกลายเป็นวิญญาณที่ทนทุกข์ไม่อาจจะหนีความเศร้าหมองไปได้เลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ลุงจะได้ไปสู่สุคติเสียที ฉันเชื่อว่า คงไม่มีใครเข้าใจลึกซึ้งว่า การมีชีวิตอยู่มันมีค่ามากแค่ไหน ถ้ายังไม่ลองเฉียดไปใกล้ความตายดูสักครั้ง คงต้องขอขอบคุณโชคชะตา ที่ได้เคยพาให้ฉันได้เจอกับเหตุการณ์ใกล้ชิดกับความตายหลายครั้ง เพราะไม่อย่างนั้น ฉันก็คงไม่รู้สึก ว่าการมีชีวิตอยู่ของคนนั้น มันมีคุณค่าอันหาที่เปรียบไม่ได้เลย และขอบคุณที่แค่เฉียดเข้าไปใกล้ๆแต่ยังไปไม่ถึงมัน ชีวิตที่เคยเฉียดความตายมานี้ จะอยู่ต่อไปอย่างไม่สิ้นหวัง และไม่มีเรื่องใด ที่จะทำให้ฉันนึกถึงความตายอีกต่อไป แม้ฉันจะต้องสู้จนถึงตาย ฉันก็จะขอต่อสู้กับชะตากรรม และจะขอชดใช้กรรม ให้ครบวาระอันสมควร และหากมีใคร ที่คิดจะฆ่าตัวตาย ฉันอยากจะขอทานชีวิตเหล่านั้นไว้ ให้ช่วยต่อลมหายใจตัวเองไปอีกสักระยะหนึ่งก่อน เพื่ออุทิศตนทำประโยชน์อะไรก็ได้ให้สังคมนี้ โดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลยสักปีหนึ่ง แล้วค่อยฆ่าตัวตายอีกครั้งจะได้ไหม ไม่แน่ ว่าพอถึงวันนั้น คุณคงไม่อยากหยุดลมหายใจแล้วก็ได้ ชีวิตของคนคนหนึ่ง เมื่อตายไปแล้ว ก็จะต้องเอาไปเผา เอาไปฝัง มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วจริงๆ ใช้ทำปุ๋ยก็ยังไม่ได้ ฉะนั้น การมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่นนั้น มันเป็นการสร้างกรรมดี ที่จะติดตัวคนผู้นั้นไปตราบนานเท่านาน